สวัสดีค่ะ คลิปนี้มา warm up ร่างกายกันนะคะ เริ่มจากท่าสุริยนมัสการค่ะ แบบธรรมดานะคะ ยังไม่ไป Sun A Sun B นะคะ สุริยนมัสการธรรมดาค่ะ หายใจเข้านะคะ ยืดมือขึ้นตึงยาว หายใจออกพับลำตัวอุตนาสนะ หายใจเข้า flat back ก้าวเท้าซ้ายไปแล้วตามด้วยขวาค่ะ หายใจเข้า ยืดธรรมดาหน้าท้องยังติดพื้นอยู่นะคะ อันนี้เป็นเริ่มแรกของการที่เราจะเริ่มวอร์มร่างกายสบายๆ อันนี้ก็อยู่ใน downward facing dog นะคะ ก็จะหายใจประมาณ 3 หรือ 5 ลมหายใจ ใน alignment ของท่านี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ส้นเท้าวางพยายาม grounding ลงเต็มๆนะคะ เราส้นเท้าเนี่ยกดลงพื้น ก้าวเท้าขวาซ้ายยังไม่จ้ำนะคะ ในการ warm up flat back ก่อน แล้วอุตนาสนะแล้วยกตัวขึ้นยืด หายใจเข้าขาด้านที่2ค่ะ เมื่อกี้เป็นด้านซ้ายนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นด้านขวายืดขึ้นไปท่าต้นไม้ก่อน หายใจออกพับลำตัวลงเหยียดยืดร่างกายสุดๆ หายใจเข้า flat back ออกก็จะก้าวคราวนี้ก้าวขวาไปด้านหลังทีละข้างนะคะ เราจะเริ่มทำขาทีละข้าง แค่ขึ้นเป็น cobra ธรรมดานะคะ ยังงออยู่ในสภาพงอศอก แล้วก็หน้าท้องติดพื้นอยู่นะคะ เป็นการ warm up ร่างกายยังไม่ต้องเริ่มที่ Sun Salutation เต็มๆนะคะ นี่ warm up ร่างกายด้วยเรียกว่าสุริยนมัสการธรรมดาก่อนค่ะ ใน Downward Facing Dog ตรงนี้เราสามารถจะอยู่ได้ 3 ลม 5 ลม หรือ 10 ลมหายใจก็ได้ ถ้าเรายังไม่ตื่นดีพอ หรือว่ายังคิดว่ายังอยากจะวอร์มอยู่ในท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ยกตัวขึ้นทำขาสองข้างนะคะทำทีละข้างก้าวทีละข้าง ตอนนี้ก็จะเป็นแบบ B นะคะ เป็นแบบ variation อยู่ หายใจเข้าลึกยาว นี่ตรงนี้ก็เป็นหายใจเข้า แล้วตรงนี้ก็หายใจออกนะคะ อันนี้เป็นแบบ B แต่เป็น variation หายใจเข้านะคะ ก้าวซ้ายก่อน ก้าวด้านไหนก็เดี๋ยวจะทำทีละข้างก่อนนะคะ ยังเป็น คอบบ้าธรรมดาเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเมื่อกี้เราก้าวซ้ายไปก่อน คราวนี้เราก็ก้าวซ้ายกลับมานะคะ ตรงนี้ถ้าใครไม่ไหวสามารถวางเข่าลงไปที่เสื่อได้ ไหว้ธรรมดาก่อน แล้วก็ยืดมือไป อันนี้คือต้องการที่จะเหยียดยืดสีข้างด้านข้างไปด้านเดียวนะคะ ตรงนี้ใครไม่ไหววางเข่าที่เสื่อเนาะ ใครไหวอยากจะยืดตัวให้มากๆ ก็สามารถยกเข่าขึ้นมาจากเสื่อได้ ตรงนี้ทวิสต์นะคะ บิดลำตัว เมื่อกี้เป็นท่าที่เราทำทั้งสองด้าน ทำแบบธรรมดา แล้วก็จะเป็นทวิสต์นะคะ ท่านี้ก็จะได้สองฟากของร่างกาย แล้วก็ก้าวอีกขาหนึ่งกลับมานะคะ เป็นก้าวเท้าขวากลับมาคู่กัน หายใจเข้ากลับมาเก็บลมหายใจสบายๆก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำขาที่สองนะคะ ทำทีละข้าง เริ่มด้วยการหายใจเข้ายืดตัว หายใจออก หายใจเข้าเก็บอากาศเยอะๆค่ะ หายใจออกประสานมือด้านหลังแล้วยืดตีขึ้นมาให้ขึ้นมาจากลำตัวเยอะๆ พับลำตัวลงไปต้องการเปิดตรงหัวไหล่ค่ะ หายใจเข้าคราวนี้ขาด้านขวานะคะ อีกด้านหนึ่งทำทีละข้างค่ะ เราจะยังเป็นคงความเป็นคอบบ้าธรรมดาอยู่นะคะ คอบบ้าคือศอกงอแล้วหนีบข้างลำตัวเนาะ เราจำ alignment นั้นได้นะคะ แล้วก็ก้าวเจ้าขวากลับมา อันนี้บิดตัวธรรมดานะคะ ยังไม่ต้อง twist บิดธรรมดาก็คือ ยืดด้านไหนขาด้านไหนที่เป็นขาหลังในการยืด เราก็ใช้มือฝั่งนั้นนะคะ สไลด์ลื่นลงไปเรื่อยๆนะคะ alignment นะคะ สังเกตนะคะ เข่าจะต้องไม่เลยปลายเท้าค่ะ อันนี้น้ำก็บิดลำตัวไปอีกด้านหนึ่ง twist นะคะ สังเกตเลยว่าขาสองข้างเราต้องมีแรง เจ้า quadriceps เราต้องทำงาน ตรงนี้ถ้าใครไม่ไหวเหมือนเดิมนะคะ สามารถที่จะวางเข่า ลงไปที่ตัว mat ได้นะคะ แล้วก็ก้าวขวา ก้าวขาอีกด้านหนึ่งกลับมาคู่กันค่ะ หายใจเข้าลึกๆยาวๆ ยืดมือขึ้นไป ตึงตรงสบายๆเลยค่ะ ตอนนี้เราจะมาเริ่ม Sun Salutation A กันแล้วนะคะ เป็นท่าเต็มนะคะ หายใจเข้าอูทวะหัตถาสนะ หายใจออกพับลำตัวลงอุตนาสนะค่ะ หายใจเข้า flat back หายใจออกนำ jump back นะคะ ไป upward facing dog ค่ะ สังเกตว่าท่านี้ up dog เต็มๆ คือแขนจะยืดตึงแล้วตัวหน้าขาเนี่ยขึ้นมาจากเสื่อ แล้วก็หายใจออก downward facing dog นะคะ ตรงนี้ก็สามารถพักหายใจลึกยาวค่ะ จาก 3 ลม 5 ลม หรือ 10 ลมหายใจนะคะ แล้วแต่ความสบายของร่างกายเรา ความสงบของร่างกายเรา จำเบาๆ เท้าวางระหว่างมือ หายใจเข้า หายใจออก แล้วก็หายใจเข้ายกตัวขึ้นค่ะ คลายธรรมดานะคะ วิญญาสะของซันเอค่ะ หายใจเข้ารอบที่2นะคะ หายใจออกพับลำตัวลง หายใจเข้า flat back หายใจออกก้าวเท้าขวาซ้ายหรือจำ หายใจเข้า upward facing dog ค่ะ หายใจออก downward facing dog นะคะ สวยๆเลยค่ะ ให้ร่างกายนะคะได้มีความ ยืดหยุ่นเหยียดยืด อันนี้เมื่อกี้นำเหยียดยืดมาตั้งแต่ตรงสุริยะนมัสการแล้วนะคะ ตรงนี้นำก็สามารถจ้ำหรืออะไรได้ ตรงสุริยะนมัสการที่เริ่มทำแรกๆเนี่ยเราใช้ก้าวก่อนนะคะ เรายังไม่สามารถที่จะ จำได้ตอนที่เราเริ่ม warm up ร่างกายเนาะ ตรงนี้ก็อยู่ในลมหายใจ ประมาณถ้าปกติก็ประมาณ 5 ลมนะคะ หายใจเข้าหายใจออก แล้วก็หายใจเข้ายกตัวขึ้นยืดทุกท่านะคะ ยืดลำตัวตึงๆยาวๆ หายใจเข้าอันนี้รอบที่ 3 ค่ะ หายใจออกพับลำตัวลง หายใจเข้า flat back ออก jump back จตุรังกา upward facing dog ที่หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆช้าๆ downward facing dog ค่ะ อยู่ใน downward facing dog นะคะ ตามสบายใจตามที่เราชอบตามความสงบของร่างกายแล้วก็จิตใจเราค่ะ หายใจเข้าให้ลึกออกให้ยาว สูบสะดือเข้าหากระดูกสันหลังนะคะ ต้องการเหยียดยืดแฮมสตริงให้แข็งแรงแฮมสตริงคือเจ้าเส้นเอ็นด้านหลังขาของเรานะคะ เมื่อเราพร้อมแล้วก้าวเท้าขวาซ้ายระหว่างมือนะคะ หรือจัมเบาๆไป ในการเข้าท่านะคะ อันนี้นำก็ยังคงอยู่ใน downward facing dog แบบค่อนข้างจะยาวๆอยู่เนาะ แล้วก็ยกตัวขึ้นค่ะ อันนี้จบ วิญญาสะรอบที่ 3 นะคะ เราจะเริ่ม Sun Salutation B ค่ะ เท้าชิดนะคะ ยืนหัวเสื่อ หายใจเข้า Chair Pose ค่ะ หายใจออกอุตนาสนะ หายใจเข้า Flat Back ออก Jump จตุรังกา Upward Facing Dog หายใจเข้า หายใจออก Downward Facing Dog ค่ะ อยู่ในท่านี้หลายลมหายใจนะคะ แล้วก้าวซ้ายมาหายใจเข้า หายใจออกกลับจตุรังกา หายใจเข้า Up Dog หายใจออก Down Dog ก้าวเท้าขวาบ้างนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า Up Dog หายใจออก Downward Facing Dog ค่ะ ค้างอยู่ตรงนี้ 5 ลมหายใจลึกยาว ตามสบายของร่างกายนะคะ เหยียดยืดร่างกาย ท่านี้ต้องการทำให้ลำตัวของเราเป็นสามเหลี่ยม สะโพกของเราคือจุดสูงสุดของมุมสามเหลี่ยม หายใจเข้าลึกออกยาว ตรงนี้ผู้ฝึกสามารถที่จะหลับตาไประหว่างทำได้นะคะ หายใจลึกๆยาวๆ อยู่ในท่าค่ะ ทำใจให้สงบเต็มที่ ฝึกโยคะให้เหมือนฝึกสมาธิ หายใจเข้า flat back ออกอุตนาสนะ เข้า chair pose ค่ะ ออกหายใจปกติ จบ Sun Salutation B นะคะ รอบ 2 หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า flat back ออก jump back เบาๆ หายใจเข้า upward facing dog หายใจออก downward facing dog เท้าขวา 45 ก้าวซ้าย หายใจเข้า warrior one นักรบ 1 ค่ะ หายใจออกกลับ หายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog ค่ะ ก้าวขวาหายใจเข้า หายใจออกกลับ จตุรังกาหายใจเข้า upward facing dog หายใจออก downward facing dog ค้างท่า 5 ลม 8 ลม หรือ 10 ลมหายใจ ตามสภาพร่างกายของแต่ละวันแต่ละครั้งนะคะ ตรงนี้ถ้าเราอยากอยู่นาน เราก็สามารถอยู่ใน downward facing dog นานๆได้นะคะ เท่าที่ร่างกายต้องการ หายใจเข้าให้ลึกแล้วก็ออกให้ยาวๆค่ะ เวลาเราค้างอยู่ในท่านะคะ จัมเบาๆ หายใจเข้า flat back ออกอุตนา เข้า chair pose อุกกตาสนะค่ะ คลายช้าๆ หายใจเข้าลึกยาวค่ะ แล้วก็คลายท่า หายใจเข้านำทำรอบที่ 3 ค่ะ หายใจออกนำทับอย่างละ 3 รอบนะคะ Sun A Sun B หายใจเข้าด้วย upward facing dog หน้าขาขึ้นมาจากเสื่อนะคะ หายใจออก downward facing dog ค่ะ Warrior One ด้วยลมหายใจเข้า หายใจออกกลับจตุรังกาค่ะ ใครไม่ไหวตรงนี้เข่าอกคางได้นะคะ สามารถใช้ default ใช้ option ของแต่ละท่าได้ หายใจออก เซตขา 90 ก้าวอีกด้านหนึ่ง Warrior One เมื่อทำด้านหนึ่งแล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งนะคะ ทั้งขวาและซ้าย หายใจออกกลับค่ะ หายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog ค่ะ ค้างท่า 5 ลมหายใจลึกยาวนะคะ ใน Sun Salutation A และ B นะคะ จะมีการค้างลมหายใจค่ะ เพื่อให้เราได้รวบรวมสติสมาธินะคะ concentrate ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับร่างกาย จริงๆแล้วก็คืออยู่กับลมหายใจ อยู่กับร่างกาย มีแค่นี้เองค่ะ ในการฝึกโยคะนะคะ ทุกอย่างรวมเข้าหากัน ร่างกาย ลมหายใจ แล้วก็จิตใจความคิด หายใจเข้าก็กลับมา ที่